กับเขาด้วยนะ
เหรอ
คือนี่คือเป็นดาวจรัสแสงดวงใหม่นะ ไม่ใช่อุกกาบาตนะ ดาวจรัสแสงในวงการฟุตบอล
ค่ะ
โตโน่ฮะโตโน่จำโตโน่เลยไหม
อ๋อ สเปคเลยอะ
โตโถยังไม่ทันเริ่มเลย สเปคเลย โตโน่นี่ล่าสุดเขาไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วนะ
อืม เหรอ
เข้าไปสังกัดสโมสรราชบุรีมิตรผลนะ
ค่ะ
นะเซ็นสัญญาเรียบร้อย มีเงินดาวเงินเดือนค่าจ้างเลยนะอ่าแต่ว่า 500 บาท เพราะว่าเขาอยากเล่นอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเซ็นสัญญานี่แน่นอน ทุกคนอ่านออกว่ามันคือการตลาดแต่ลงทะเบียนชื่อจริงนะฮะ
อา ค่ะ
ลงทะเบียนชื่อจริงซ้อมจริงนะฮะแล้วก็เตะบอลเก่ง
อ๋อ นี่เป็นภาพเบื้องหลัง อ๋อ นี่เขาไปซ้อมกันมาแล้ว
นี่นี่ภาพซ้อมจริง
อ๋อ
ซ้อมจริงเล่นจริงนะเหนื่อยจริง เจ็บจริงนะแล้วก็เตะฟุตบอลเป็นจริงๆโตโน่เนี่ยเตะฟุตบอลเก่งนี่แหละนะนี่แล้วลงทะเบียนชื่อด้วยนะ
ค่ะ หมายหมายความว่ายังไงลงทะเบียนชื่อ
ลงทะเบียนชื่อคือสโมสรราชบุรีลงทะเบียนส่งชื่อเขาไปให้กับทางหน่วยงานที่จัดการแข่งขันด้วยเพราะล่าสุดเขาเตะบอลสโมสรเอเชียไงเนี่ยแชมเปี้ยนลีกส่งชื่อโตโน่ไปด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
โอ้ นี่คือไปแข่งร่วมกับต่างชาติอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เอาจริงไง คือให้โควต้านักเตะคนหนึ่งกับโตโน่เลยไง ไม่ใช่เอามาซ้อมเพื่อสร้างภาพเฉยๆไม่ใช่
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้คือการแข่งขันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แข่งไปเนี่ยโตโน่ก็ไม่ได้ลงนะฮะแต่
อืม
ทีมไปเยือนนะแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสอง
ค่ะ
อ่าไปแพ้ทีมจากเกาหลีนะฮะนี่
อืม
แต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะมีคลิป TikTok คลิปนี้
ทำไมคะ
FC เนี่ยบอกว่าดูไปยิ้มไปเขิน
ไลฟ์มาสักพักแล้ว
นะโตโน่ณิชา
อืม
นี่นะอ่ามีการคุยกันนะคุยกันออนไลน์เพราะว่าอยู่กันคนละที่
อ่าไลฟ์ผ่านทางอินสตาแกรม
แล้วมีเพื่อนมาชวนคุยบ้าง
อ่าอ่าเดี๋ยวไปดูคลิปคลิปนี้นะ
ก็มีทุกคนชวนคุยเต็มไปหมด
แล้วต้องเป็นยังไงบ้างไลฟ์นานยัง
ไลฟ์มาสักพักแล้วเพราะไม่มีอะไรทำ